ใจตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา กราบสวัสดีครับ ท่านผู้เจริญครับ ก็ไม่รู้สิ เสื้อแต่ละตัวแต่ละตัว คุณนายผู้มีจิตเมตตาท่านจัดสรรให้ ทำไมต้องยืนอย่างนี้ การยืนเยี่ยงนี้เขาเรียกว่าดัดจริตตอแหล อยากจะเป็นนายสระแบบ ปากบาง แปลว่าคนปากจัด กดอกเปล่า กดอกเปล่าตัวเองท่านผู้เจริญครับ ล้อเล่นนะครับ นมเด้งดึง ดูเสื้อซะก่อนเท่มากมีลวดลายอักษรตัวอะไรอ่านไม่ค่อยออกมันขยุกขยุย ตรงนี้ตรงนี้นี่ เท่มากนมเด้งดึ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 งเลยไข่ห้อยดำสนิทเลยติดทนนานเอวคลอดคลอดนะครับไม่ใช่คลอดไม่ใช่คลอดลูกนะไม่ใช่คลอดลูกนะ แต่ว่าพูดเล่นเอวคลอด ดูดินมเด้งทำนมเด้งเด้งได้นะ ทำนมเด้งเด้งแบบนักเพาะกายก็ได้นมเด้งเด้ง อะไรกันนั่น กว่าจะพูดธรรมะได้มีลีลาเยอะหน้าหมันไส้ดูแล้วลงนรกไปเลยดีกว่า ท่านอกท่านใจดีก็ท่านผู้เจริญครับล้อเล่น ก็อย่าถือสากันนะ มุกผมเป็นแบบนี้จบกิจแล้วไม่มีอะไรทำก็เฮฮากัน ใครเข้าใจได้ก็รอดได้ใครไม่เข้าใจก็ตกนรกไปคนที่ไม่เข้าใจผมก็คิดผมนี่เลวทราม ทะลึ่งตึงตังตลกโปกหาไรสาระคุณก็อย่าดูผมแล้วกันฮะ คุณก็ไปดูสิ่งที่คุณชอบ วันนี้ก็คือ ครับรับชมนะวันอังคารที่ 4 มกราคม ปี 2565 หัวข้อธรรมะคือพระแท้คือปัญญาบริสุทธิ์ คำว่าบวชพระบวชชีบวชเนกขัมมะคือคำสมมุติลมๆแล้งๆคนโง่ ยึดมั่นกับคำสมมุติเหล่านี้ ฟังคำอธิบายผมคงไม่พูดนาน ผมได้ทำคลิปขึ้นไปแล้วเรื่อง พระนะ เรื่องบวชลี้บวชลองบวชคลองประเพณีบวชหนีสงสารบวชผลาญข้าวสุกบวชสนุกตามเพื่อน ที่จริงผมไม่ควรจะพูดเรื่องเหล่านี้นะเพราะผมพูดแต่เรื่องปัญญาเพื่อหลุดพ้นแต่บางทีมันก็อดไม่ได้ที่อยากจะต้องพูดเรื่องควายควายหีหีคุยคุยส้นตีนให้คนโง่ๆมันได้เข้าใจบ้างบางทีคนทำท่าจะฉลาด มันก็ไปเข้าใจอย่างนั้น หัวข้อวันนี้ ผมบอกว่าพระแท้คือปัญญาบริสุทธิ์เอาคำนี้ก่อน คำว่าพระเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเพียงคำสมมุตินะครับผมเคยบอกคุณแล้วว่า ความหมายของภาษาสมมุติมันไม่ได้มีอยู่จริง พูดไว้เยอะแล้วความหมายของภาษาสมมุติมันไม่สามารถใช้สื่อสาร ไปถ่ายทอดบอกถึงอะไรๆรอบตัวได้เลย อยากจะบอกคุณง่ายๆคือว่าผมอยากจะบอกคุณว่า ตั้งแต่เกิดจนตายมีแต่ธรรมชาติตระหนักรู้ถึงธรรมชาติเท่านั้น ถ้าใครตระหนักรู้ถึงตรงนี้ได้ คุณจะบรรลุอรหันต์ทันที มีแค่นี้ หัวข้อนั้นเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังทีหลัง ที่จริงมันเป็นแบบนั้นจริงๆสิ่งที่คุณเห็นว่าผู้คนโกนหัวโล้นๆห่มเหลือง นะฮะห่มขาวห่มสีกรักอะไรที่แล้วก็สอนว่านี่เป็นพระ นี่เป็นชีนี่เป็นพ่อขาวแม่ขาวนักเรียนธรรมะ ที่จริงมันไม่ใช่หรอกครับผมมันเป็นเพียงคำสมมุติ ที่พวกควายควายโง่ๆก็ชอบยึดมั่นถือมั่นแล้วก็คิดว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆ ผมพูดเรื่องนี้เอ๊ะเสียงอะไรก็ไม่ทราบรบกวนการถ่ายทำเล็กน้อย ผมพูดเรื่องนี้ขึ้นมาก็เพื่อชี้เห็นเท่านั้นว่าไม่ได้สอนอะไรแต่อยากจะบอกว่า คุณอย่าไปยึดมั่นกับคำเหล่านี้ไม่ได้เพราะภาษาไม่ได้ถ่ายทอดถึงอะไรเราถูกสอนมาว่าผู้ชายที่โกนหัวห่มเหลืองนั่นคือพระ นะแม่ชีก็คือผู้หญิงโกนหัวห่มขาว พ่อขาวแม่ขาวผู้ที่ไปบวชเนกขัมมะก็คือ ผู้ชายผู้หญิงที่ ยังไว้ผมอยู่แล้วก็ไปโกนหัวยังไว้ผมอยู่แล้วก็ใส่ชุดขาวไปปฏิบัติธรรม ดังนั้นคำว่าพระเนี่ยมันคือปัญญาบริสุทธิ์มันมองไม่เห็นตัวย่อมหมายถึงตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปถึงพระอรหันต์ พระเป็นพระมันคือปัญญานะครับพระไม่ใช่รูปแบบ พระไม่ใช่ตัวตนคนสัตว์ นะฮะพระไม่ใช่รูปเคารพนะครับพระไม่ใช่รูปเคารพพระไม่ใช่ตัวตนคนสัตว์ใดๆทั้งสิ้น พระไม่ใช่คำบอกเล่า แต่ยืมคำว่าพระมาใช้เพื่อให้เกิดความเข้าใจเพราะเป็นเพียงสมมุติถ้าไม่งั้นมันจะสื่อสารเข้าใจกันชั่วคราวไม่ได้ พระก็คือปัญญาอันบริสุทธิ์ เพื่อดับทุกข์เข้านิพพานในชาตินี้ก็เรียกว่าพระ แต่เวลานี้คนไทยผมขอเดินแบบนี้หน่อยกล้องอยู่ไกลผมอยากให้เดินคนไทยกำลังเข้าใจว่า คือเราถูกสอนมาถูกครอบงำแล้วก็เลยงมงายคิดว่า ผู้ชายที่โกนหัวไปบวชนั่นคือพระ บางทีดูสิครับบวชหน้าไฟ บวชเช้าเย็นสึก บวชแก้บนบวชล้างซวย บวชลี้บวชลองบวชคลองประเพณีบวชหนีสงสารบวชผานเข้าศึกเข้าสุขบวชสนุกตามเพื่อน บวชหนีสงสารคือของจริง คือปฏิบัติเพื่อให้พ้นการเกิดการตายในวัฏสงสาร นอกนั้น ผู้ที่จะบวชหนีวัฏสงสาร ครับ ต้องนับกันว่ามีกี่คน เมื่อนับได้แล้วก็ต้องนับอีกว่ามีใครบ้างที่จะบรรลุอรหันต์นอกนั้นก็คงเป็นบวชลี้บวชรอง บวชลี้บวชรองบวชครองประเพณีบวชผานเข้าสุขบวชสนุกตามเพื่อนนี่เยอะมาก จนนับไม่ถ้วน ในสังคมก็คงเห็นกันอยู่บวชแล้วก็สึกกันไปมากมาย นะแล้วคนไทยก็เชื่อว่าผู้ชายไทยที่มาบวชพระ เขาเป็นอรหันต์ก็ถึงมาบวชนี่ก็สอนกันแบบควายๆโง่ๆไม่น่าเชื่อว่ายังมีคนไทยเชื่อกันแบบนี้อยู่เป็นเรื่องที่น่าเศร้าน่าสงสารมาก บอกว่าถ้าเขาไม่หมดกิเลสเขาจะบวชพระไม่ได้ แล้วพูดกันว่าถ้าจะฟังธรรมะต้องฟังจากพระ ฟังจากพระเท่านั้นแล้วพระไหนอ่ะ ก็ผู้ชายที่โกนหัวห่มเหลืองมาบวช แล้วถ้าเป็นพระมันดีจริงคือเรามีความเชื่อว่าเมื่อมาบวชพระแล้วมันดีจริงแล้วสึกไปทำไมล่ะครับท่านผู้เจริญ หากคุณฟังผมอยู่เนี่ยคุณเคยบวชพระมาก่อนเคยฟังเรื่องชายสามโบสถ์ไหมครับ ผมแก่กะโหลกกะลาเป็นควายอายุ72ปี เห็น และได้ยินอะไรมาเยอะ นะบวชแล้วสึกสึกแล้วบวชบวชแล้วสึกสึกแล้วบวช ทำเพื่ออะไร เจ้าตัวจะรู้ดี หรือบวชมาบวชได้5 ปี 10 ปีก็สึกไป แล้วก็อ้างว่าตอนก่อนบวชบอกว่าจะบวชไม่สึกเลย นี่ก็พูดจ้อแจ้ตอแหลหลอกลวงชาวบ้านจะไปตายหาไปก็ตกนรก คนก็ชอบไปดูพวกที่ชอบอ้างตัวเองว่าบวชแล้วไม่สึกเหมือนดูขลังดีเก่งดี เวลานี้มันมีคลิปอย่างนี้ใน YouTube เยอะคนควายๆโง่ๆมันชอบดูคลิปแบบนี้เป็นหลักหลายๆแสนจนถึง1 ล้านครั้ง ผมพูดมาเพื่อชี้เห็นว่ามันเป็นความโง่เง่ากระเด้าเสาช่วยอะไรไม่ได้ พูดเห็นจริงๆว่า พระมองไม่เห็นตัวพระคือปัญญาพระไม่ใช่รูปเคารพ พระไม่ใช่ตัวตนคนสัตว์ นะพระเป็นเพียงคำพูดต้องหมายถึงตั้งแต่พระโสดาบันไปถึงพระอรหันต์คำว่าโสดาถึงอรหันต์ก็เป็นเพียงคำพูด สรุปแล้วคำพูดหรือภาษาสื่อสารอะไรไม่ได้โปรดเข้าใจชั่วคราวธรรมะอาจารย์แดงมันจึงสอนได้เฉพาะคนฉลาด A บวกบัวพ้นน้ำและบัวปริ่มน้ำเท่านั้น นะครับ ดังนั้นอย่าให้เข้าใจว่าพระคือสิ่งที่ตามองเห็นหรือหูได้ยิน พระมันคือนามธรรมพระมันคือปัญญาปัญญามันมองไม่เห็นตัวมันบอกไม่ได้ปัญญาต้องหมายถึงปัญญาสุดยอดด้วยคือดับทุกข์คือปัญญาแบบพระอรหันต์เข้าใจนะฮะ ทีนี้มาพูดถึงคำว่าบวชพระบวชชีผมพูดเรื่องบวชพระคราวนี้มาบวชชี ประเด็นบวชชีนี่ขอพูดนานหน่อย สังคมไทยเมื่อก่อนการบวชชีเนี่ย แม่ชีก็ใส่ชุดขาวผู้หญิงไทยก็โกนหัวไปบวชชี บวชแล้วก็กร่าง คิดว่าตัวเองเนี่ยผิดธรรมดาจากชาวบ้านเขามีศีล10 ข้อ 12 ข้อ 15 ข้อผมไม่รู้หรอกเพราะผมไม่เคยบวชชี พอใส่ชุดขาวก็เริ่มกร่างเลยโกนหัว เริ่มมีอำนาจในสำนักปฏิบัติธรรมเริ่มตะคอกซีด คำว่าตะคอกซีดก็คือชอบไปดุคนเจ้ากี้เจ้าการเพราะหลวงพ่อมอบอำนาจให้เป็นเหมือนเป็นวิปัสสนาจารย์ รองวิปัสสนาจารย์ที่จะไปคอยตะคอกซีด นะคนที่มาเข้าคอร์สอบรมธรรมะ ตะคอกซีดแปลว่า ไปคอยข่มขู่พูดจาข่มขู่พูดอะไรวางอำนาจบาดใหญ่ก้าวร้าวนะ เดิน ปิเมหมอยจกไดปิเมหมอยจกไดปิเมหมอยจกไดคำว่าปิเมแปลว่าหีบินหมอยจกไดแปลว่าหมอยดำดกฟังอีกที ปิเมแปลว่าหีบินเพราะว่ามันโดนผัวมันกัดแคมหีเนื้อมันบิ่นไปนิดนึงเกือบกัดเกือบโดนเม็ดแตก แตกเกือบขาด ผู้หญิงยังมีเม็ดแตกนะฮะเขี่ยเม็ดแตกแล้วมันจะเงียนปิเมหมอยจกไดหมอยจกไดแปลว่าหมอยเยอะหมอยดกดำ นะหมอยดำมากก็หีเหม็นมากเขาล้างหีไม่สะอาด นะครับ คราวนี้ต่อมาในยุคหลังนี้ก็ปรากฏว่า มีแม่ชี ในช่วงประมาณสัก 10-20 ปีที่ผ่านมาอุปโลกใส่เป็นชุดสีกลัก สีน้ำตาลแก่สีดำสีเขียวเข้มสีน้ำเงิน แต่งตัวก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรกันแล้วบอกเป็นบวชแม่ชีโกนหงโกนหัวมีพิธีการยิ่งใหญ่มากไปติดรูปแบบแบบบ้าๆบอๆที่อุปโลกกันขึ้นมาเองในสำนัก พวกนี้หนักกว่าพวกชุดขาว พวกแม่ชี ในยุคหลังนี้ที่เป็นแต่งตัวชุดยาวๆมีแขนเสื้อหรือยังไงก็ไม่ทราบคุณเห็นเนี่ยในประเทศไทยมีเต็มเลย เขาจะใส่แบบ สีแบบสีกลักสีแบบพระธุดงค์สีกลัก นะฮะ สีดำๆเนี่ยมันแก่ๆเขียวแก่ๆพวกนี้อำนาจยิ่งเยอะตะคอกซีดหนัก เคยมาเปล่า อยู่นิ่งๆนะปิดวาจาวันนี้ นะเข้าข้อเดียวนั้นต้องพูดพวกนี้ชอบใช้พูดอำนาจบาดใหญ่ พูดเสียงดังดุวางอำนาจมาแล้วก็เดินปิเมหมอยโจกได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 เดี๋ยวก็มีพวกชาตินรกตัดต่อเอาไปทำล้อเล่น ใน TikTok ใน TikTok ผีควยมึงตกนรกไอสัตว์ ใครก็ตามที่ก๊อปปี้เอาคลิปอาจารย์แดงตอนใดตอนหนึ่งไปตัดต่อทำเอาเล่นเอามันสนุกไปเผยแพร่ต่อ ตกนรกลูกเดียว ก่อนตายไปนรก พบกับความวิบัติชิบหายตลอดชีพเลย ทั้งตัวเองด้วย นะอาจจะลามไปถึงครอบครัว ก็ไม่แน่ พอบอกปิเมหมอยจกไดปิเมหมอยจกไดปิเมหมอยจกไดเนี่ย พอจะปิเมก็เดินถกผ้าถุงถกผ้ามาเดินคิงคอง โอ้ยหีหาหีหอมนมหวานมันข้าวหลามมันกะปิกลายเป็นหีเหม็น ถกผ้าถุงปุ๊บบินพับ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 หายบินถกปิเมหมอยจกไดปิเมหมอยจกไดเดินคิงคอง เดินคิงคองเดินงี้ เดินแล้วทางขาเอา มาใหม่ใช่ไหมมาจากไหนกัน ปฏิบัติต้องอยู่ในกรอบวิทยาห้ามพูดคุยกันนะ ต้องปิดวาจานะ นี่ก็จะมีอย่างนี้ ต้องปิดวาจา เข้าใจไหมครับก็จะเหน็บเอาไว้ ก็เลยพูดให้คุณฟังว่า คำนี้ ปิดวาจาห้ามพูดคุยห้ามเสียงดัง เป็นคำสั่งจากแม่ชีปิเมหมอยจกไดปิเมหมอยจกไดลองออกเสียงตามผมนะ ไม่น่าเกลียดหรอก ปิเม ปิเม หมอยจกไดปิเมแปลว่าหีบิน เพราะโดนผัวกัดแคมข้างหนึ่งเกือบถูกเม็ดแตกหีถลอกไปนิดหนึ่ง หมอยจกไดแปลว่าหมอยดำดก หมอยดกดำหมอยฟ่วงฟูเลย เฮ้ออันนี้ไม่หยาบคายหรอก ไอ้พวกแม่ชีพวกนี้นะฮะกลางมาก มีชุด สีกัก สีเขียว สีน้ำเงินเข้มๆออกดำๆจะเดินวางมาด เป็นแม่ชีผู้หญิงที่ดูดุเดือด แต่พระดูรู้สึกเหมือนกับว่าท่านจะไม่ค่อยจะมีบทบาทอย่างนี้ หลวงปู่หลวงพ่อครูบาอาจารย์มักจะอยู่เฉยๆ ผมสังเกตเห็นแบบนั้นฮะ ส่วนหลวงปู่หลวงพ่อเหล่านั้นก็เป็นเพียงสมมติสงฆ์แต่แม่ชีนะครับผม เห็นมากี่ที่กี่ที่ก็โอ้โหน่าดูเดินแบบขอย ขอยปิเมหมอยจกไดปิเมหมอยจกได ปิเมหมอยจกไดปิเมหมอย <sighs> กูละเหนื่อยเลย อย่าไปทำเชื่อผม ที่เห็นนั่นก็ไม่ใช่แม่ชีต่อมา พวกบวชเนกขัมมะก็เช่นกัน พอไปเริ่มเข้าสำนักก็กลาง คิดว่าตัวเองมีศีล8ศีล10ดีกว่าชาวบ้านเขา พวกแม่ชีปิเมหมอยกไดจะไม่ยกมือไหว้ชาวบ้านที่เข้าไปในวัด พวกปฏิบัติธรรมใส่ชุดขาวก็จะไม่ยกมือไหว้ชาวบ้านไปในวัดใครหวัดดีเขาไม่หวัดดีตอบเขาบอกว่า เขามีศีลมากกว่าเขาถือศีลบริสุทธิ์มากกว่าตายหาไปตกนรก ศีลเนี่ยถือเอาไว้แบกเอาไว้มันหนักมันดึงลงนรกเลยหมดเลย ไม่ว่าจะบวชพระบวชชีบวชเนกขัมมะเป็นเพียงคำสมมุติ บวชพระบวชชีบวชเนกขัมมะที่เห็นบวชคือคำสมมุติไม่รู้แปลว่าอะไรแต่ก็สอนว่าสิ่งที่เห็นคือพระ ชีเนกขัมมะ ยึดมั่นถือมั่นตกนรกตายหาหมดไม่เกี่ยวกับรูปแบบมันอยู่ที่ปัญญาบริสุทธิ์ ท่านผู้เจริญครับ เฮ้อผมพูดแล้วใช้แรงเยอะเหนื่อย อยากบอกด้วยความรักและเมตตาว่าไอ้ผู้กำกับอาจารย์ หวีผมหน่อยนะฮะ เอาละครับเรื่องนี้ก็ไม่ได้สอนแล้วเพียงแต่บอกคุณว่า พวกนี้มีมานะถือตัวถือตนมาก เพราะคิดว่า พวกแม่ชีสีกลักก็ดีแม่ชีชุดขาวก็ดีพวกบวชเนกขัมมะก็ดีกลาง คิดว่าตัวเองเก่ง มีศีลมากกว่าชาวบ้านที่เข้าไปในวัดผมเคยเจอมาเยอะ ผมเดินไปคุยกับพวกนี้เขาไม่อยากจะคุยแล้วเขาทำท่าวางอำนาจอยากจะคอกซีดผม นะเราหวัดดีเขาบอกหวัดดีครับเขาไม่หวัดดีตอบผมเคยถามทำไมไม่สวัสดีตอบตามธรรมเนียมไทย เป็นธรรมเนียมที่น่ารักเขาบอกว่าเขามีศีลมากเขาบอกว่าดิฉันมีศีลมากกว่าคุณคุณนะไม่มีศีลเลยฉันมีศีล8เนี่ยแม่ชีมีศีล10ถึง12ถึง15ผมบอกขอบพระคุณครับนั่นไปตรงนั้น เห็นหรือยังเพราะพวกโง่โง่ควายควายมันจะเป็นแบบนี้มา อุปโลกตัวเองไปโกนหัวแล้วบอกว่าเป็นบวชชีใส่ชุดสีกลัก สีดำสีเขียวสีน้ำเงินอมดำอะไรก็ว่าไปสีน้ำตาลแก่ๆนะส่วนที่เป็นพวกชุดขาวก็ไม่วาย นะคล้ายๆกัน บวชไป10 วันก็สึกออกมาแล้วก็เหมือนเดิมเข้าไปอยู่สำนักก็ไม่ได้อะไรได้แต่ความโง่เพราะว่าทำไมรู้ไหมคุณ เดี๋ยวจะพูดเรื่องปิดวาจาการปิดวาจาเนี่ย การปิดวาจาเป็นทุกข์อย่างยิ่ง การปิดวาจาเป็นทุกข์อย่างยิ่งเพราะมันเครียดมันฟุ้งซ่านจากความคิด อย่าไปเข้าใจว่าปิดวาจาแล้วมันจะมีสติปัญญามันไม่ใช่ครับความฟุ้งซ่านในความคิดถ้าคุณรู้ได้คุณเป็นอรหันต์แต่ส่วนใหญ่แล้วฟุ้งซ่านแล้วร้อยทั้งร้อยไม่รู้หรอกฟุ้งแล้วเครียดจากความฟุ้ง อกอีปั้นจะแตกมันอยากอ้างมันปิดยึด พอเจอใครก็อ้างก็ปิดวาจาปิดวาจา เข้าใจแล้วเอาละครับ เรื่องนี้อยากบอกว่าจงอย่าไปยึดมั่นถือมั่นกับคำว่าบวชพระบวชชีบวชเนกขัมมะ คำว่าบวชพระบวชชีบวชเนกขัมมะตามที่คุณเห็นรูปแบบที่เราเห็นเป็นผู้ชายบวชเป็นพระสงฆ์ นะแล้วก็แม่ชีชุดขาวแม่ชีชุดสีต่างๆสีกากสีกากีสีดำสีเขียวอมดำ รวมทั้งพ่อขาวแม่ขาวก็เป็นเพียงคำสมมุติสิ่งสมมุติที่คุณมองเห็นอยู่นั่นคือปรากฏการณ์คือรูปอันหนึ่ง ไม่ได้เกี่ยวกับตัวตนคนสัตว์ถ้าคุณเข้าใจได้คุณบรรลุอรหันต์เลยรวมทั้งคนที่เป็นแม่ชีหรือคนที่เป็นสมมติสงฆ์สมมติสงฆ์สมมติแม่ชี สมมติเนกขัมมะก็ดีต้องเรียกแบบนี้หากตระหนักรู้ว่าตัวเองเนี่ยกำลังอยากอวดกลางอวดเก่งอวดโชว์ว่าเราเนี่ยเป็นพระเราเป็นแม่ชีสีกลักเป็นแม่ชีสีน้ำตาลสีดำสีเขียวหรือเป็นนักเนกขัมมะหากรู้ความคิดตัวเองว่าอยากอวดเก่งอวดกลางจะคอกซีดใครเขารู้อารมณ์รู้ความคิดคุณบรรลุอรหันต์ทันทีนี่เทคนิคง่ายๆตรงนี้นะครับผมเอาละครับคลิปนี้ก็ ขอโทษด้วยนะครับที่พูดจาตรงๆไปเยี่ยงนั้นไม่ได้มีเจตนาประมาทใครนะครับขออย่าได้มีเวรมีภัยกันและกันเลยกราบขอเข้ามาด้วยครับผม กราบหนึ่งกราบสองกราบสามด้วยความรักและเมตตานะครับ